โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม GodZilla ครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม eFootball ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมไม่ได้เล่นดิเรามาสุ่มแพ็คนะครับผมเราจะมาสุ่มแพ็คล่าหาคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมก็โหตัวนี้ผมอยากได้มานานแล้วนะ แรกๆเอ้ยมานานแล้วนะครับแต่ตัวนี้มาล่าสุดนะครับตัวอายุ 27 ปีนะผมสูง 178โอ้โห top form นะครับแต่ไม่รู้ว่าค่าพลังจะโหดกว่า คนอื่นๆมานะครับร่างอื่นที่มานะครับผมนี่นะครับผมก็ค่าพลังก็โอเคถือว่า โดยรวมนะครับผมที่ผมอยากจัดเพราะผมแฟนพันธุ์แท้เรอัลมาดริดนะผมโอเคครับผมแต่ถ้าได้พวกกาก้าพวกเชชโก้ผมก็เอาหมดนะครับอารากูเลก็เอามาไหม4ตัวให้ผมแพ็คหนึ่งสักครั้งในชีวิตนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมตามล่าหาเอ็มบัปเป้ครับผมมีทองแค่ 4,292 ทองนะครับถ้าหมดทองตรงนี้ผมก็หมดที่จะได้เอ็มบัปเป้แล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาใช้สูตรกันสักหน่อยนะครับผม ดูนะครับดูให้มัน ให้ดูเฉยๆแหละไม่ต้องทรงไม่ต้องสูตรอะไรสักอย่างนะครับเอ็มบัปเป้ตัวเดียว ที่ผมอยากได้นะครับผมโอ้โหตอนนี้ก็ฟอร์ม A อยู่นะครับ มา คิเลียนเอ็มบัปเป้ ผมไม่กด100นะครับผมกด900เลยนะทุกคน โอเค ไป let's go มาผมเอ็มบัปเป้ไหม ยังไม่เอ็มบัปเป้นะโอ้โหจบเลย เรียบร้อยแล้วทุกคน ไม่มีลงเอ็มบัปเป้อะไรสักอย่างนะครับตีบูกูตัวมาคนแรกเลยนะโอ้โห เชี่ยเกลือ โอ้โห บัลลิต3ตัวนะผมเกลือทั้งนั้น โอ้โหชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ย สุดมาหน่อยแล้วเว้ย มีโอกาสได้แค่กี่รอบเนี่ย เฮ้ยขอสักครั้งดิวะไม่มาเลยเหรอ อะไรวะ มา อีกสักที let's go ไป มา โอ้โหทุกคนชิบหายหมดละ ชิบหายหมดละ เชี่ย อะไรเขาเนี่ย เฮ้ย โกยแล้วลูดิลโอ้โห ทั้งตัวหลักและตัวรองฟัก โอ้โห โกสองตัวแล้วทุกคนของเรอัลมาดริด ที่บุกุตัวกับลูดิลนะครับโอ้โห เฮ้ยเหลืออีก 2-3 รอบเนี่ย ไม่มาเลยเหรอ เอาจริงดิ จริงดิทุกคน ฮัลโหล สักร้อยไหม100ไหม มา ได้100ไหมยังนะครับผม โอ้โหทุกคนอะไรวะเนี่ย
I'm walking alone, the streets are empty.
ชีพหายหมดละ มา
The only thing I can see is my own silhouette.
ต้องส่ง 900 รอบเดียวโป้ง
I'm getting stronger,
โป้งว่าไง โป้งไหม
step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
<laughs> เฮ้ย
I've been flying from town to town,
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ฮัลโหล
from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
โอ้ยทุกคน จุกแล้วเนี่ย จุกแล้วเนี่ย เอาดี
We are heroes tonight.
จุกจริงนะ โอ้โห
We will fly above the sky.
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
We are heroes tonight.
มา ได้ไหม อือหือใครวะ ใครวะกาก้าวะ เอ้ยได้กาก้าอยู่เว้ย เฮ้ยมาว่ะ กาก้าก็โอเคอยู่ อือหือ กาก้านะผมโอเคครับกาก้า กาก้าโอ้โหนึกว่าได้เอ็มบัปเป้ได้ด้วย เกือบไปนะทุกคน โอเคครับผม ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเคครับก็ 1,000 บาทสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้คงจะไม่เพียงพอนะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเอ็มบัปเป้ให้ทุกคนได้ดูอีกยอดวิวผมเยอะนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับสวัสดีครับ
See is my own silhouette.